วันนี้เรามาดูชุดถุงลม8วาล์วบล็อกแท้ Accuair ถังสแตนเลสปั๊มแท้ VR ใน Vellfire ตัว 20 กันบ้างนะครับ คันนี้ใส่ล้อขอบ 20 นะครับ ยาง 245 40 20 เดี๋ยวเรามาดูการทำงานกันนะครับ คู่หน้าครับ งานทั้งหมดเป็นงานซ่อนใต้ท้องนะครับ แล้วก็ปั๊มมอเตอร์ VR ไว้ด้านบนนะครับ พร้อมรีโมทนอกรถด้วยนะครับ ช่วงนี้ผลงานก็ยังยาวๆอยู่นะครับ คิวเพียบ จบกันที่ 92 เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณครับ